สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบ้านของใส่ใจโฮมอีกหลังหนึ่งนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบเดินทางสะดวกนะครับออกได้ทั้งพระรามสองเอกชัย ผมเสนอบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านพระปิ่นห้านะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน อันนี้เป็นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ด้วยนะครับว่าเป็นไง ก็จอดรถได้สองคันนะครับในบ้านมีคันเล็กคันนึงคันใหญ่คันนึงนะครับก็แล้วก็บริเวณด้านข้างมีบริเวณให้ด้วย
ห้องผู้สูงอายุ
แล้วก็ด้านหลังเป็นห้องผู้สูงอายุซึ่งซึ่งด้านหลังและด้านครัวเนี่ยเราจะลงเข็มไปให้นะครับเข็มไมโครพายลึกสิบลึกสิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูในบ้าน ในบ้านก็ในตัวบ้านนะครับปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับก็ในตัวบ้านก็ ลึกลึกเลยนะครับนะครับถ้าเทียบกับหลังอื่นลึกยาวถึงด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ในครัวเรามาดูครัวกัน ครัวใหญ่มากนะครับ ครัวใหญ่มากนะครับมีเคาน์เตอร์ทำเคาน์เตอร์ให้ใหม่มีไฟมีอ่ากระเบื้องกระเบื้องอะไรอะไรกระเบื้องแสงก็ได้นะครับ ก็กลางวันไม่ต้องเปิดไฟก็มีแสงแล้วมีพัดลมโดยอากาศเพื่อระบายอากาศให้ด้วยที่สำคัญคือเรามีห้องผู้สูงอายุ นะครับทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้ห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้ home theater อะไรได้หมดเลยตรงนี้นะครับตรงนี้ลงเข็มที่บอกไว้ตอนแรก นะครับ แล้วก็ส่วนในครัวก็ลงเข็ม ห้องน้ำทำใหม่กำลังทาสีอยู่นะครับ มาดูข้างบน ห้องหนึ่งห้องน้ำก็นี่ห้องด้านหน้า ยังรกอยู่นะครับเราจะ move กันภายในที่นี้ ก็เดี๋ยวเรามีกระจกบานใหญ่ตรงนี้ ลมดีมากข้างบนนะครับก็ ด้านหน้าก็จะไม่ติดใครหน้าบ้านไม่ชนกับใครด้วย นะครับทำเลโอเค
หนีหมดแล้ว พักพวกหนีกล้องหมดแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำข้างบนนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับถูกกระเบื้องเรียบร้อยติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเราเก็บงาน อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนซึ่งเชื่อมกับห้องห้องอเนกประสงค์ ก็จะเป็นห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องพิเศษขึ้นมาถ้าถ้ารวมๆแล้วก็จะเป็นสี่ห้องนอนเลยนะถ้ารวมห้องนี้ด้วยนะครับหลังคาเราเป็นเอ่อเมลอนชีท พี ยู โฟมกันร้อน นะครับก็จะสูงกว่าเพื่อนบ้านติดรางรางน้ำสแตนเลสให้ ฝากไปด้วยว่าท่านใดที่ต้องการการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับผมเสนอบ้านหลังนี้นะครับออกพระรามสองออกเอกชัยนะครับด้านทั้งสองด้านแล้วก็เชื่อมต่อทั้งเพชรเกษมกาญจนาภิเษกนะครับดาวคะนองทางด่วนต่างๆนะครับ